มันจะรอดอยู่ไหม สวัสดีค่ะวันนี้ภูก็จะมา ตรวจด้วงคีมของภูครับ เพราะว่าภูเห็นหลายวันแล้วภูภูไม่เห็นรอยเดินกับรอยกินเลยครับ หรือว่ามันตายภูไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาตรวจกันว่ามันเป็นยังไง มาดู
อันนี้เราเลี้ยงมาได้กี่เดือนแล้วลูก
หนึ่งปีแล้วมั้ง
ถึงเหรอ ดูวันที่ดิ นี่ไง
เดือนที่สิบ
วันที่ อันนี้เป็นวันที่เราเปลี่ยนดินครั้งล่าสุด เปลี่ยนอาหารครั้งล่าสุดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
ก็จะเป็นวันที่หก เดือนเมษาเนาะ ไป เดี๋ยวเราจะไปเช็คกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ไปดูกัน มันเป็นยังไง
ครับ
ไปกัน ทุกทุกคนครับที่ภูใส่น้ำไว้เพราะเพราะว่าให้มันชุ่มชื้นครับเพราะว่าเราไม่มีตู้แช่ นี่แล้วหน้าตามันเป็นแบบนี้ด้านในเป็นแบบนี้ แต่ภูไม่รู้ว่ามันจะเข้าดักแด้ไหม แต่ภูเห็นเหมือนมันเป็นโพรงตรงด้านล่าง
น่าตื่นเต้นเนาะ เราไม่ได้ดูนานแล้วใช่ไหมลูก
ใช่เดี๋ยวเราเทเทน้ำออกก่อน
ตัวนี้พ่อคิดว่ามันน่าจะอายุประมาณหกเดือนอะที่บัวมาเลี้ยง ไม่ใช่หนึ่งปีนะลูก ค่อยๆเทนะ ค่อยๆเทนะ
เทลงได้ไหมเนี่ย มันต้องแกะออกมา
เบาๆ
มันไม่ออก มัน มันจะรอดอยู่ไหม มันรอดอยู่ไหมไม่รู้ ยังไม่เป็นดักแด้
ยังไม่เป็นลูก
ยังไม่เป็นยังไม่ตายนะ
ยังไม่ตายนะ
ยังไม่ตาย นี่แต่มันตัวเล็กอ่ะ
ไหน
เนี่ยตัวเล็กกว่าเดิมอ่ะ
ๆโอ้ยมันก็แค่เข้าดักแด้ที่ภูอ่านบอกว่ามันจะต้องรอช่วงหนึ่งแล้วมันก็จะกลายเป็นดักแด้ใช่ไหมลูก ถ้าดักแด้มันจะเป็นตัวเล็กใช่ไหม มันผอมหรือเปล่า
อาหารมันก็มีเยอะนะทำไมตัวมันเล็กอ่ะ
อืมไม่เป็นไรเราอาจจะไปปรึกษาพี่เขาที่อันนั้นก็ได้
โอเค
ใช่ไหม
ใช่
วันนั้นเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันนะลูก
ถ้า ถ้าเกิดมันจะเข้าดักแด้มันหนังมันจะต้องย่นนะ
ก็ตอนนี้มันก็เริ่มย่นแล้วไงใช่ไหม
ใช่ มันยังไม่เข้าดักแด้
ดีใจยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ตอนแรกนึกว่าตายไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารให้เขาใหม่
ที่ไหนนะลูก
ที่ ที่สวนสัตว์แมลงสยาม
ที่เชียงใหม่ใช่ไหมที่แม่ริมที่เราไปซื้อทุกที
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราเอาไปด้วยเลยไหมหรือว่าไง จะได้ไปปรึกษาพี่เขาด้วย
โอเค
นะครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัน
เล็กนิดเดียวเอง
วันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่สวนสัตว์แมลงสยามกันเนาะ เพื่อไปหาอาหารของเจ้า
ด้วงคี
ด้วงคีมฟันเลื่อยเหนือ แล้วก็จะเอาไปปรึกษาพี่คนที่ที่ขายให้เราด้วยเนาะ อ้าวใครมาพาขวัญมาแล้วสวัสดีค่ะลูก
ตัวเล็กกว่าเดิม
อ่า
ยังไม่ตาย
ตอนนี้มันตัวเล็กกว่าเดิมแต่มันมันไม่เป็นไร นะครับงั้น
ตอนนั้นตัวใหญ่มาก
อืม ใหญ่จนกลัวเลยใช่ไหม อ่า งั้นตอนนี้เดี๋ยวภูเอาเก็บใส่ที่เดิมนะครับ
เก็บไว้ก่อน
แล้วก็เราจะพามันไปด้วยเนาะ
นี่มันอยู่ในโพรงตรงนี้
อุ้ย แม่คิดว่ามันน่าจะเข้าดักใกล้เข้าดักแด้แล้วลูกเห็นไหม เขาอยู่ในโพรงอ่ะ
เอาใส่ไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปถาม ไปปรึกษาพี่ที่คนเลี้ยง ว่าเขาเป็นเขาเขาจะแนะนำเราอะไรยังไงบ้างเนาะ ตอนนี้ดีใจคือมันไม่ตายใช่ไหมลูก
กบมันเลยใช่ไหม
กบไปเลย แต่ว่าอย่าให้มันแน่นนะ เดี๋ยวมันจะตาย
โอเคกบมาแล้ว
โอเค แล้วก็ปิดไว้นะครับ ส่วนที่เหลือเอาไปเป็นอะไร เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยให้ดอกไม้แม่นะ
ให้ต้นไม้เป็นเชื้อเห็ด
โอเค ลองเอาวางไว้นี่มันจะออกเป็นเห็ดไหม
มันจะออกไหม
ไม่รู้ อ่ะเก็บเลยลูก
ตอนนั้นมันเคยออกอยู่นะ
เหรอ งั้นเอาใส่แถวต้นไม้แม่
โอเค เดี๋ยวเราไปสวนสัตว์แมลงสาบกันเลย ไปกัน โอเคไหม มันจะไปไหม ไป ไปกันเลย ตอนนี้ภูก็อยู่ที่สวนสัตว์แมลงสยามนะครับ แล้วภูจะมาดูกิ้งก่าด้วย แล้วภูก็จะมาเปลี่ยนอาหารในด้วงกว่าง ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน เราเอาด้วงมาแล้วนี่อยู่ในถุง
เอาถุงออกได้ไหม
อุ้ยขอ
เอาไป แกะแกะเก็บเก็บเก็บ ไปไปหาพี่เขาไปถามพี่เขาหน่อยพี่ครับ
อ่ะ
ดูด้วงให้หน่อย
มันตัวเล็กอ่ะ
ดูเจ้าพี่เขาจะรู้ไหม ด้วงมันตัวเล็กนิดเดียวอยู่ไหนลูก อ่าทำไมมันตัวเล็ก
โอ้ อันนี้ หาตรงนี้เหมือนมันจะตก
ต้องต้องไปทางไหนไปด้วยได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถาม
อ่า
ให้แป๊บนึงค่ะ
พี่ภูครับ
เอ๋ด้วงมันเป็นอะไรไม่รู้
อยู่ตรงนี้รอ พี่เขาไปหา
เดี๋ยวไปดูให้เช็คดูก่อนว่ามันกวนเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก็ผิดทาง
อ่า โอเค
เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดู
ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดูก่อนนะคะ
ค่ะ
ดูก่อนน้องจะกินไอศครีม มาเลยค่ะ มาพี่เขา
ค่ะ
พอฮะ
น้องจะเข้าดักแด้แล้วค่ะ
พี่เข้ามา อ่า
ตอนนี้น้องจะเข้าดักแด้แล้ว เอาเอาไอ้ตัวเนี้ยนะคะ ออกมาขยี้ค่ะ ขยี้แล้วก็ทำเป็นหลุมให้เขาอยู่ในนั้น แล้วไม่ต้องจับเขาแล้วนะคะ เพราะตอนนี้เขาจะเข้าดักแด้แล้ว
อ่า
ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่มีแรง ตอนนี้เขาเริ่มอ่อนแรงแล้วอะนะคะ ค่ะ
ตอนตอนเราแกะมันมีโพรงของเขา
มีไหมคะ
เป็นโพรงพี่ภูพี่ภูเป็นโพรงไหมลูก
อ๋อ
อ๋อ ตอนนี้คือมันอันนี้แล้วอะนะคะ
โอเคค่ะจะไปอันนี้เดี๋ยวไปขยี้ให้มันเป็นผงอะค่ะเหมือนเหมือนแมทอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำรูตรงกลางก็ได้ค่ะแล้วหย่อนน้องลงไปเดี๋ยวน้องเขาก็จะอยู่ข้างในเองนะคะอันนี้เขาจะไม่ค่อยทานแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าถ้าเขาใช่ค่ะถ้าเข้าดักแด้เขาก็จะไม่ทานเขาจะนอนนิ่งๆค่ะ
เขาจะเข้าดักแด้
ประมาณหนึ่งถึงสองเดือนโดยประมาณนะคะ
อ๋อเขา
ค่ะ
เนาะ เขา น้องภูกลัวว่าด้วงจะตาย
อ๋อ เพราะว่าบางทีมันมีสีค้ำๆแบบนี้ก็อาจจะมีเสียงด้วยนะคะแต่ตัวนี้อาจอาจเขาอาจจะเปลี่ยนสีอะค่ะเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นสีออกส้มๆค่ะ
อืม
ค่ะ
เราต้องแต่แต่เราเอากลับไปกลับบ้านได้ไม่เป็นไรนะยังไม่ไม่ไม่ตาย
ไม่ไม่เป็นไรค่ะก็ปล่อยเขาอยู่แบบนี้เลยค่ะเขาก็จะไม่ค่อยขยับแบบเนี้ยค่ะ
ต้องทำแน่นเหมือนทำโพรงด้วงกว่างเลยใช่ไหมคะ
เอ่อขยี้เป็นผงแล้วก็เขี่ยเขี่ยให้มันเป็นรูก็ได้ค่ะเดี๋ยวเขาก็เอาปล่อยเขาวางไว้ใช่ค่ะไม่ต้องแน่นก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องแน่นใช่ไหมคะ อ๋อแต่เราต้องบี้เราต้องบี้เชื้อเห็ดเนี่ย
ค่ะบี้ตรงเชื้อเห็ดค่ะที่เป็นก้อนๆนะคะ
พี่ภูเข้าใจไหม อืมโอเคนะ
<laughs> ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเก็บก่อน
ขอบคุณครับพี่เขาด้วย
ขอบคุณค่ะ
ถุงถุงหนูอยู่ไหนขอถุง
ทุก
ถุงอยู่นี่ค่ะ
หิ้ว อ่า
อยากไปดูข้างในด้วย
ไปกลับกันก่อน
โอเค
กัน
ทุกทุกคนครับสรุปว่าด้วงกว่างคีมของภูมันยังไม่ตายครับแต่มันใกล้เข้าดักแด้แล้ว ภูเลยจะต้องแบบบี้เชื้อเห็ดให้มันละเอียดแล้วก็ตากแดดสักพักครับเพราะว่าเราจะทำโพรงให้มัน มันตัวเล็กมันไม่ค่อยขยับแล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแรง แต่ภูจะ
มันจะเข้าเป็นดักแด้แล้ว
ใช่อ่ะ
เทลงเลยลูก
มันแน่นมาก
งั้นเทลงนี่เลย เวลาเขาจะเข้าดักแด้เนี่ยเขาจะไม่กินอาหารแล้วเนาะ
อาหาร แฉะมากแม่
นะต้องคือ
น้ำออกมาเลยแหละ
จะเอาแพรออกกับลูก กระจายกระจาย แพร
โอเคขยับเลย
อ่าโอเค
ขยับอีกนิดนึง
ผึ่งไว้สัก สิบนาทีแล้วเราค่อยเอาเอาใส่ถัง
ใช่ ฝนจะตกแล้ว
ฝนจะตกแล้วเร็ว
โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาฝากไว้
ๆฝากไว้ก่อนนะคะ
โอเคเราตอนนี้ฝนตกนะคะแล้วภูก็คิดว่าเม็ดมันแห้งแล้วนี่แล้วภูเก็บเม็ดใส่ในถ้วยแล้วภูก็ทำเป็นโพรงให้เขาครับ
นี่ครับเป็นรูนะครับ
นี่
เป็นโพรงที่
ใช่ เดี๋ยวเราต้องรีบทำแล้วฝนจะตกหนักแล้ว
โอเค ครับ
แล้วก็เอาเขาใส่ลงไปเลย
แล้วก็ นี่
แล้วไม่ต้องกบเขา
ไม่ต้องกบเหรอลูก พี่เขาบอกว่าไม่ต้องกบใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้เลย
จริงเหรอเขายังไม่เข้าดักแด้นะ
ใช่ ปล่อยไว้แบบนั้นเลย
อืม อ่ะโอเค
เดี๋ยวเราจะมา
เอาเอาอันนี้โรยหน่อยไหม ปิดตัวเขาหน่อยไหม
ไม่ปิด
ไม่ปิดใช่ไหม
ไม่ต้องปิด
พี่เขาบอกว่าไม่ต้องปิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม อ่า
เดี๋ยวเรา
โอเค
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเข้าดักแด้ไหม โอเค งั้นภูไปก่อนแล้วครับเพราะว่าฝนจะตกหนักแล้ว ฝนตกแน่เลย บ๊ายบายฝนตกเยอะแล้วต้องรีบเข้าบ้านแล้ว บ๊ายบายครับ
อืม นี่ ปิดฝา
โอเค